มีบนเดียวหนึ่งสูสองตัว สามตัว สี่ตัวห้าตัว หกเจ็ด นี่ทุกคนเฮ้ยอันตราย นี่
ไม่คุ้มซื้อ
อยู่นี่ก็มีอีกทุกคนเขาจะเก็บเขาจะยัดใส่ไว้นี่นะ อ่ะ ทักทายสบายดีและสวัสดีนะทุกคน เอ่อ ต่อจากคลิปนั่นแหละนะ คอยกับ มาแต่เป็นพุ่นละต่อจากคลิปนั้น ฝนตกทุกคนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่จนตอนนี้ก็เจ็ดแปดโมง นำกับมานะเนื่องจากว่า พายุเข้าเนาะ พายุหนองฟ้าเข้า น้ำนี่เต็มหมดแล้วตอนนี้ และ ตอนค่ำนี่ฮันสิพากันคอยสิพาทุกคนไปหาเก็บอ่าจิโร่นะ จิโร่หรือว่าจิโป่มอะไรเนาะ น้ำท่วมน้ำขึ้นลายแล้วมันท่วมมันหูมันหั่งมันเฮือนมัน
รักบอกอ้อย
สิสิไปเก็บนะคันแม่นว่ามาน้ำเนี่ยมันขึ้นตั้งแต่ตอนเว้นก็สิ สิคักอยู่ทุกคนอันนี้มันมาค่ำพุ่นนะ มาค่ำก็ไปหาการก็ได้อยู่ทุกคนเดี๋ยวสิไปไต่ไปเยื่องเอา จิโร่มันขึ้นตามพุ่มหญ้าพุ่มหยังนะอ่ะ ไปหา ที่ตามกันนะ
อ่าบอกครับ
นี่นะทุกคน จิโร่หรือจิโป่มเวลาน้ำท่วมนี่ มันจะขึ้นมาจับตามต้นหญ้าต้นใบเรื่องเนี้ยอย่าหาเก็บนะ ถ้าแม่นว่ามัน น้ำนี่มันขึ้นตอนเว้นคือสิคักอยู่ทุกคนนะ แต่ว่าคอยสิได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งมันจึงเห็นคักนะ เดี๋ยวนี้มันมากกลางคืนนะมันท่วมกลางคืนก็ต้องหาเก็บกลางคืนเลย น้ำมันขึ้นมาเดินเทงคอยเต็มทุกคนเลยขึ้นมาเมื่อไรแถวนี้ ขึ้นจับตามกอหญ้ามีทุกคน หาเลาะเก็บตามกอหญ้าไม่ได้ทุกคนเลยมันขึ้น นี่ ตามพุ่มนี้ทุกคน ถ้าแม่นว่าคือค่อยว้าวเลยทุกคนถ้าแม่นว่ามันนั่น โทมตอนเว้นนะ คือสิโบนทุกคนเลยเพราะว่ามันได้เห็นคักนะ นี่มันกลางคืนเนาะค่อย ไฟมันก็บ่ค่อยสว่างมาได้นี่เห็นป่ะทุกคน นี่ นี่ตัวนี้กันทุกคนเลย นี่ใช่
เต็มคลองอีกแล้ว
เต็มละ
เออ เอาผมมึงเบิร์นแล้ว กาของการกับพกกาเนาะ
นี่ทุกคนนี่ ดู สองตัวแล้วนี่หนึ่งตัวสองตัวนะ หลายทุกคน กิโลนะจิโป่มนี่หลายทำน้ำท่วมมื้อนี้นะ นี่ นี่ทุกคน โอ้ยยังไงเป็นตอนเว้นเนี่ยทุกคนนะ ให้มันเป็นตอนเว้น
คุกไม้ช้างนะคุกขาม
อีเห็นคักได้
เงาคุกขามไหมบ่
นี่ทุกคน จับอยู่นะนี่หนึ่งตัวนี่ สองตัว สามตัว สี่ตัวห้าตัว หกเจ็ด นี่ทุกคนเต็มอยู่นี่ โอ้ยก็ไม่เป็นของเว้นทุกคนเอ้ยซ้ำจีหาในมันคืนมันหายากต้องได้ไต่ไฟหานะ รวมๆแล้วสิบปลายตัวได้ทุกคนอยู่นี่อ่ะนี่ต้นนี่นะ
นานี่เชิงหอมนี่
นี่นี่สองตัวนี่ ถึงนี่นะ
นะ
ใช่ล่ะ
เด้
โอ้นี่ต้นนี่ทุกคนมันมันขึ้นอยู่ถึงพุ่นนะทุกคน น้ำท่วมมันขึ้นนี่นะ นี่ทุกคน นี่ อยู่ตามกอหญ้านี่ จิ้งหรีดจิ้งหรีด นี่นะคนมันขึ้นอยู่น้ำเคาะหมูนี่นะนี่ นี่ตัวนี้หนึ่งสองสองตัว มานี่สามนะ สามตัว สี่ตัว นี่นี่ห้าตัว เอ้ยมันขึ้นอยู่ตามต้นนี่ทุกคน โอ้ยเบิ่งดีๆแล้วนี่ทุกคนนี่มันจับมันขึ้นจับตามนี่นะนี่ นี่ เพราะหมูคอยกับน้ำท่วมทุกคนเอ้ยมึงเนี่ยนี่ โอ้ยหมูมีบนนอนแล้วแมลง นี่แต่น้ำทุกคนเนี่ยมันขึ้นเบิดเต็มหมดน้ำนี่ เก็บเอานะ นี่ทุกคน อืมไก่ทุกคนเอ้ย น้ำท่วมไก่ไก่บ่มีมันนอนเลย อ่ะ มันนอนนี่ซะ นี่ทุกคนนี่ อยู่นี่สองตัวซ้อนเลยนะ หนึ่งสอง โอ้คือค่อยว้าวเลยทุกคนเข้ามา เป็นตอนเว้นนะเก็บแต่เก็บโบนทุกคนเลย นี่เป็นกลางคืนนะน้ำก็ขึ้นกลางคืนมันก็เลย ได้เอาอันนี้ ไฟนี่เยื้องหานะ ถ้าเป็นกลางเว้นนี่คือสิโบนคือค่อยว้าวทุกคนเลย
โป้มนะว่านี่โป้มใช่
มันบริมีโทนจิโป่มบริมีโทนไม่กินโลมีโทนกินลีนี่ทุกคนนี่นี่ มีวัตถุสารพิษ กำเบามันเป็นกำนักเลย
<laughs> ล้อกลับมึงรู้
<laughs> อันตรายทุกคนเอ้ยเนี่ยน้ำท่วมคุมอะไรทุกคนเลยมีทั้งงูทั้งตะขาบทั้งขี้เข็บมียัง
มันแม่นกำเบานะกำนักนะ
ต้องระวังเลยมันเป็นบ่ระวังได้ไปก็ได้ เดี๋ยวมันจับอยู่ตามนี่ เอาก็หาเอาแต่จิ้งหรีดนี่แหละ แนวโมเมนต์จิ้งหรีดบ่เอาอะไรทุกคน อันตราย นี่เดี๋ยว สองตัวสามตัว น้ำท่วมมันนี่มันสบายนิดหนึ่งทุกคนมันมันมันบ่ค่อยเต้นไปใช่นะมันนิ่ง แล้วถ้าเขาเห็นก็อยู่ทางเขาเอานะ จับเอาจับเอาแล้ว ยกเว้นแต่ตัวเขาบ่เห็นทุกคนเพราะมันตัวมันก็ช้อนคักนะมันอยู่ตามใบตองตามนะ
กำนักเลย ดีขึ้นแบบขั้นทีนี้
โอ้นี่ทุกคนได้บอก มันอยู่หกนี่ทุกคนนี่ พูดตัวนั้นกะ แล้วมันหกมันนี่กลางคืนก็บ่กล้าเข้าทุกคน ถ้าเป็นกลางเว้นคือค่อยว้าวนี่คือสีโบนทุกคนเลย นี่น้ำขึ้นค่ำพูดนะ นี่ นี่คน จับตามใบตองนี่นะ
ขนาดนี้นานี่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 
อืม
นี่ตัวมันนี่ตัวลงน้ำนี่ตัวมันไหลลงน้ำ
<laughs> ผ่านมาจัดการแล้วบาด
โอ้
มางป้ามางดง <laughs> ยานวะ
หนาว
ยานขี้เข็บทุกคนยันตะขาบ นี่คน
อืม โอ้
โอ้
ว่าบทชูแล้วบ่ไปกู เอาขากูมึงเอ้ยมือนี่ฮะ
อ้าวผมยังเอาอยู่แน่น่ะ นี่ทุกคนเฮ้ยอันตราย
ไม่คุ้มซื้อ ปล่อยทับไป
ถอยทับแหละ ผ่านมาถอยทับ
ฮ่าฮ่าบอกไว้แล้ว
เดี๋ยวมาสิบนก็ไปบนเลยแม่
หมบนเลย
โอ้อยู่นี่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะ ตัวที่สี่อยู่ที่ทุกคน โอ้ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก นี่ตัวที่เจ็ด น่ะ ลอยมาอีกเลยทุกคน นี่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  เก็บโบนมือเลยทุกคนเอ้ย เอ้ย นี่แต่ตัวใหญ่ๆนะ น้ำ มาเด็กโพดทุกคนเลยมาค่ำโพดมาหลุดเก็บยากนะ เอาเลยไตไพ่หาเก็บเอา บางปีนี่มันมามันมามันมันมันขึ้นแต่เว้นนี่ทุกคนแบบ ตอนกลางเว้นมันขึ้นอยู่โอ้ยเก็บโบนทุกคนเลย เพราะมันมันเห็นมันหาง่ายนะ ถ้าเป็นกลางเว้นมันหาง่ายทุกคนไม่อื่นหรอก ตัว ตัวโบเห็นก็น่าสิหลายทุกคนเพราะมันเป็นกลางคืนนะ หาล่างหาย่างล้อหาเก็บตามมันพุ่มหญ้ามันทุกคน แล้วมันก็จะขึ้น ตัวมันเห็นง่ายมันก็เห็นทุกคนแต่ว่าตัวมันเห็นโบเห็นง่ายกะ โบเห็นนะมันซ้อนคักกับโบเห็นทุกคนเลย บางตัวก็น้ำไหลน้ำพัดมาอยู่ต้นเขานี่ทุกคน มันไหลไปน้ำต้นเขาต้นน้ำนะ นี่นะ นี่ โอ้รอบนี้น้ำแทน้ำบ้าทุกคนเอ้ย ขึ้นมาท่วมจนทอดให้หน้าคอยไปเลย ท่วมมาเลย นี่ สงสัยไหลมาจากทางอื่นทุกคน มันไหลมาเลยไปไว้แล้วมาจับค้างอยู่น้ำนี้นะ มันป่าเขาเลย เด็กทุกคน ตัวนี้กัน หาเลาะเก็บไปเรื่อยๆทุกคน พอได้เก็บอยู่ คือค่อยว้าวแล้วก็แม่นเป็นตอนเว้นนี่มันจะได้หากว้างกันนี่ทุกคน <coughs> มันจะได้ไปลายบ่อนไปกว้างกันนี่นะ แต่นี่เป็นกลางคืนค่อยย่างไปไปกว้างบ่ได้ เพราะตอนนี้มันมีแต่น้ำทุกคนเลย เรียบทางใดก็มีแต่น้ำเต็มทุ่งนี่นะ ไหลบ้าออกมานี่ทุกคน นี่ สงสัยตัวนี้เพิ่นก็ไหลมาทางอื่นทุกคนเลย ไหลมาทางอื่น ไหลแล้วมาจับอยู่นี่นะ เอออยู่บนเดียวนี่ นี่บน อยู่บนเดียวหนึ่งสูสองตัว สามตัว นี่นี่นี่สี่ตัวนี่ ห้าตัวทั้งตัวนี้ทุกคนอยู่บนเดียวได้นี่ โอ้ห้าหก หกเจ็ดตัวตัวนี้สามนะ น้ำน้ำท่วมหรือน้ำไหลมันมาน้ำน้ำนี่ทุกคนเลย ไหลมาตามน้ำนี่แหละ หาเราเก็บไปเรื่อยๆทุกคนเลย ก็เก็บม้วนอยู่ทุกคน พอแล้วก็คอมเมนต์เป็นตอนเว้นทุกคนเอ้ยอยากให้ทุกคน มาเห็นเด้ ถ่ายให้ทุกคนเห็นตอนเว้นนะ ตอนกลางวันนะ คักทุกคนม่วนเก็บ มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ทุกคน นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆปงปีอยู่นี่นะ น้ำท่วมหอยทากก็ออกมาทุกคน หอยทาก บ้านคนหอยเดือนะหอยหอยเดือนี่ โอ้ อยู่ในสองตัวเลยทุกคน หนึ่ง เอ้ย สอง อยู่ในสองตัวสามตัวนะทุกคน นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เออโอ้ย โอ้พี่พี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะทุกคน โอ้ มันไปแล้ว นี่ นี่ มันขึ้นตามลำหัวหนึ่งคน หนึ่งตัวนี่ มาอีกทีอีกตัวหนึ่งนะ น้ำนี่น้ำบนทางย่างมาเลยทุกคน ทางแม่งมาบน ไก่สิฮอดตนโต้งนะไก่สิฮอดจิ๊บคอย เอ๊ะจิ๊บคอยมันก็อยู่วังนี้นะ คิดเบื้องน้ำนี่ทุกคนตอนนี้อยู่นี่ยังเพียงกลางขาแล้วนะ ทางย่างเบอร์นี่เพียงกลางขาแล้วนะ นี่เชิงนี้แหละเจ้าจิ๊บ ที่คอยถ่ายทุกคนเบิ่ง
เมื่อไรใช่ไหม
จิ๊บอ่ะจิ๊บจิ๊บคอยโต้งคอยแต่ว่าวันนี้มันกลางมาได้ละคนน้ำลายนะ
มายัง
น้ำลายแล้วกันอันลักปอมันก็ถอนนะ โอ้ตัวนี้อ้วนขนาดเลยทุกคน จับอยู่ยอดนี่นะ นี่ทุกคนตัวนี้ นี่ หลายทุกคน ตัวเห็นตัวบ่เห็นนะหลายกิ กิโลนี่ <laughs> นี่ทุกคน นกน้อยสามตัวเลยนะ สามตัวเลี้ยนกันเลย มันนอนนะตัวนึงบินไปเลย อ่ะปล่อยมันนะโอ้ยกูได้เห็นอย่างนั้นนะ โอ้นี่ทุกคนอยู่ในต้นบอนดงน้อยนอนนะ สองตัวได้อยู่นี่ บางตัวก็อยู่ไปนี่ทุกคน บางตัวก็อยู่ใกล้ๆน้ำนี่ สงสัยมันไหลมากเลยวันนั้นนะ นี่ทุกคน น้ำมาค่ำทุกคนเออถ้าแม่นมาแต่เว้นนี่โอ้ มูดก็ปัญญังทุกคนเลย มันเห็นง่ายทุกคนมันไม่นึกดอกตอนกลางเว้นนะนะ นี่ครับห่างคืนเนาะ ตัวบางตัวมันก็เห็นบางตัวก็บ่เห็น หลาย นี่อยู่ตามอุ้มไม้อยู่นี่ทุกคนเอ้ย นี่ ตามอุ้มไม้ตาม เวลามันขึ้นจับอยู่เลยนะ ไปใส่ไรน้ำท่วมมัน อันนี้เป็นครัวด้วยคนครัวที่ว่า ความห้วยนะ ตอนค่อยท่ายตอนน้ำยังบ่ได้ลายนะ แล้วตอนนี้มันท่วมจน อันนี้แหละเนาะคุ้งซาวนี่แหละ แต่ว่าดีอย่างทุกคนน้ำบานคอยเนี่ยมันมันท่วมมัน มันบ่ได้ท่วมดนนะ มีแต่ว่ามันท่วมไหลผ่านไปซื่อ แค่คืนเดียวเนาะคืนเดียวมันก็บกลงไปแล้ว นี่ก็มื้ออื่นเช้านี่ก็บกลงแล้วทุกคนเลย เพราะมันเป็นเท่านั้นนะ น้ำบานคอยมันมีแต่ท่วมไหลผ่านซื่อ มันก็เลยเฮ็ดให้อัน บ่ได้ท่วมเข้าท่วมหยังจนเข้าตายเข้าหยังนะ โอ้ ชาวครัวก็จนไปเลย ครัวนี่เช้านี่ไปแล้วทุกคนเลย สงสัย ไหลมาทั้งอื่นแบบจับอยู่นี่อีก <laughs> ค้างอยู่ในใบนี่ทุกคน น้ำก็ไม่มันตื่นนี่ทุกคนนะ เรารับเพลงเอวคอยมาได้ บนตื่นบนเลิกเลยทุกคนเลย แม่นว่าแปดตอนเว้นใดก็แม่นมันนำมาตอนเว้นคือคอยเว้านะโอ้ยคักทุกคนม่วน จะได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งกับคักเนี่ย หันไปทางนอกบนก็มีแต่น้ำทุกคนเต็มอยู่น้ำหมดนะ โอ้เจ้าหาเก็บอยู่ทางไหนก็ได้ อันนั้นแสงไฟก็เจ้าหาเก็บกิโลได้นั่นก็ได้ นี่ เพิ่นง่วยอยู่นี่เป็นแปลนไหมนี่ก็เห็นง่ายอยู่ทุกคนนี่ พูดตัวนั้นนะ ตัวนั้นจับอยู่บน ลำนะต้นนะ นี่โดนให้ลายทุกคนตรงในมันเป็นโดนนะ เบิ่งก็แม่น ค่อยว้าวเลยเลยก็แม่นว่าเป็นตอนเว้นนี่มันจะกล้าเขาอยู่นะ นี่มันเป็นกลางคืนเนาะ มันเป็นโดนเป็นยัง บนมันเป็นหกหกเนี่ยมันบ่จะกล้าเข้าไปได้ ยันมันมีอสรพิษนี่ยังคือค่อยว้าวแล้วนี่ โอ้อยู่นี่นะ โอ้อยู่นี่ลายตัวทุกคนนะขอจิถ่ายให้เบิ่งนะ นี่ หนึ่งตัวอ่ะ คน สองตัว สามตัวอยู่นะ โอ้ ตัวที่สี่อยู่พุ่นนะ นี่ ตัวนี้อีกนี่ ตัวที่ห้า เหลียวมาเลยพี่กับมีอีกไหมทุกคน นี่ อยู่นี่สองตัวนี่ โอ้หลายทุกคน แม่นว่าเป็นตอนเว้นนะทุกคนเอ้ย มันจังจะได้ กาเข้าบนมัน หกหกอะไรนี่นี่นะทุกคน นี่ จับนะลำไม้มันนี่เห็นง่ายดูอยู่นะอ๋อสองตัวได้ทุกคนนี่ นี่ เบอร์นึงก็มีนะ ถ้ามันเป็นตอนกลางวันนะมันก็น่าสิหาง่ายทุกคนคือข้อยว่านะ เวลาเราส่องหาตามพุ่มไม้พุ่มหยังมันก็จะเห็นง่ายนะทุกคน เห็นโตมันนะ นี่ขนาดกลางคืนนี่ทุกคนเลย เป็นตอนเป็นตอนกลางวันนะโอ้ยให้สิเห็นดูเห็นง่ายกว่านี้นะ เอาอยู่นี่ก็ห้าหกตัวแล้วนะ บนเดียวนี่ นี่ ตัวนี้เอาอีกสองตัวนี่ พูดทุกคน ไปพูดอีกนะ นี่ อ่ะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนมาอย่าเบิ่งจิ๊บอยู่สายนองนะ เพราะว่าน้ำนี่มันขึ้นมาฮอดสายนองเต็มเลย ไปเบิ่งก่อน สำหรับจิ๊บอยู่ในตู้อยู่ ห้วยปากห้วยนี่ คือสิกลางมาได้ทุกคนเลย ลักบอกถอนนี่แหละ บวกกับน้ำนี่มันลายเกินพวกนะ รอบนี้ลายแห้งนี่ เบิ่ง มึงในกว่าน้ำ อันนี้ปิดปากอยู่นองเฮ้ยขนาดปากอยู่นองเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะ ยายแล้วยามกันแล้วนะ ไม้เขาหลายวะ
นี่ คือแบบนี้ โอ้เสียดายเลยนะเนาะ
อืม ลงแล้วป่า
อืม
รอบนี้แหละไม่มีรอบอื่นหรอก
น้ำบกน้อยจังสิ ถ้ามันลงวิทย์มันนั้นก็ ให้มันซ้ำนี้ซ้ำใดก็ ลงวิทย์ห่างไว้ซะมื่นพละตามนี้
ไว้อยู่นะมันมันลงกันได้นำ
ลงแหละ
ลงแล้ว
มันตกห่างเลยก็เออ มันเราเฮ็ดหยังฮะก็จับบอลจับบอลไว้
แต่ได้มันยังหมดถือครับ
เหยียบตีนเหยียบน้ำนี่แห้งแล้วนี่ จับเนาะ
เออ
ป่ามาเลย ใครมันหมูฮักข้า
เบิ่งเทเบิ่งก่อนทุกคนเลย บ่สมน้ำลายบ่ได้เด้ตาก็ได้จักเป็นอะไร ฮะมีหยังให้บอกเทเบิ่ง บ่ค่อยปานใดทุกคนเอ้ย บ่สมน้ำนะน้ำนี่จน นี่ จิโป่มทุกคน จิโป่มจิ้งหรีดจิโร่ที่เก็บนะ
นั่นกระถางมันก็แม่นที่รอนั่นกระถางนั่นกระถางคิว
อันนี้ ตัวนี้ได้ลายทุกคนคลองนี่คลองของเจ้าจนเต็มตัวนี้นะจนเต็มคลองตรงนี้
หน้ากระถางโคกาชักกระถางให้น้ำมา
ของค่อยพอได้เต็มเพราะมัน ห่างกับไปหานี่ หากถ้าแม้ว่า ตอนเว้นทุกคนตอนกลางวันนะ นำมาเป็นตอนกลางวันคือค่อยเว้าเก็บให้สิได้ลายนี่ทุกคนนี่ มันหาง่ายนะมันเป็นกลางคืนเลยมันหายากนะ ขนาด นี่ทุกคน ขนาดตอนกลางคืนนะนี่ ยังได้ขนาดนี้นะ
ไข่ได้ยุอัดอัดไว้ไว้ได้ไข่ของกู
นี่เต็มเลยทุกคนนี่นะ โอ้ยงาคอมันก็ได้ นี่ทุกคนเต็มคอเลยนะ นี่อยู่นี่ก็มีอีกทุกคนเขาจะเก็บแล้วเขาจะยัดใส่ไว้นี่นะ นี่ อ่ะโอเคทุกคน คอยกลับมาเฮือนแล้วนะ ไปตั้งแต่ตอนเว้นถึงจะได้มานี่นะตอนนี้ก็เวลาประมาณว่า สิบโมงเลย สิบโมง หรือว่า ประมาณว่าสี่ทุ่มเลยทุกคนนะ อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะ ขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามา support กันนะเข้ามาติดตามกัน โอเค ไว้พบกันในพบพอกันในคลิปต่อไป